ยกยอดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนเราตัดข้อเสร็จแล้วเนาะ ส่วนยอดเราก็มาปลูกชำไว้เนาะ ทา พี่พรจะมียาสมานแผลนะทุกคนนะ คล้ายๆปูนแดงนั่นแหละ ทา เสร็จแล้ว ก็ปลูกเลยเนาะ ปลูกเลย จะใช้เนี่ย สายไฟประคองไม่ให้ล้มนะเพื่อนๆ เพราะว่ารากเขายังไม่ไอ้นี่ ต้องมีอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวค่อยประคองเอาดินใส่ก่อน ก็แค่นี้นะเพื่อนๆแล้วเราก็ ประคองไว้ไม่ให้ล้มนะเพื่อนๆเราก็รดน้ำตั้งไว้ในที่ร่มก่อน ต้นนี้มันมอนสเตอร่าอัลโบนะ
เป็นไม้ยอด
เป็นไม้ยอด แค่นี้ก่อนแล้วเราก็รดน้ำ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้าแล้วเราก็ไปรดน้ำก็พอละ